ลูกมีเสมหะในคอดูแลลูกอย่างไรนะคะจำเป็นที่จะต้องให้ลูกกินยาไหมหรือว่าใช้แค่สเปรย์น้ำเกลือพ่นจมูกเด็กก็ได้นะคะจริงๆถ้าสมมติว่าลูกค่ะมีน้ำมูกนะคะหรือว่ามีเสมหะในคอนะคะไปหาหมอบางทีคุณแม่ก็จะได้เป็นแค่แบบน้ำเกลือนะคะเอามาหยดจมูกนะคะหรือว่าใช้สเปรย์น้ำเกลือฉีดพ่นที่จมูกลูกนะคะจะต้องบอกเลยว่าถ้าในเรื่องของเสมหะนะคะหรือว่าน้ำมูกค่ะเราจะต้องใช้น้ำเกลือนะคะเพราะว่าน้ำเกลือจะทำให้น้ำมูกค่ะเหนียวข้นลดน้อยลงนะคะแล้วก็น้ำมูกเองนะคะที่ไหลตกลงไปในคอก็อาจจะกระตุ้นนะคะให้ลูกไอได้ดังนั้นนะคะเราก็จะใช้วิธีการบรรเทาเบื้องต้นนะคะนั่นก็คือน้ำเกลือนั่นเองค่ะถ้าเบบีอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วคุณแม่สามารถใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือฉีดพ่นจมูกลูกได้นะคะวิธีการใช้งานก็คือง่ายมากๆเลยคุณแม่อาจจะแบบห่อตัวลูกก่อนถ้าลูกดิ้นเนาะจะพ่นนะคะในลักษณะนะคะเนาะลูกหัวสูงแบบนี้หรือว่าจะจับลูกนะคะนอนตะแคงแบบนี้ก็ได้ยกตัวอย่างเช่นเรานะคะจะพ่นลูกนะคะในลักษณะอุ้มหัวสูงแบบนี้นะคะเนาะสอดนะคะหัวพ่นเข้าไปที่รูจมูกลูกแล้วก็กดพ่นฟึดนะคะแค่นั้นเองนะคะแล้วอีกข้างก็เช่นเดียวสอดหัวพ่นเข้าไปนะคะแล้วก็กดพ่นฟึดนะคะเนาะฝอยละอองน้ำเกลือจะเป็นแบบนี้อ่านะคะจะเป็นฝอยละอองนะคะเนาะนุ่มละมุนไม่เจ็บไม่แสบไม่สำลักนะคะเป็นน้ำเกลือ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โซเดียมคลอไรด์น้ำเกลือเกรดทางการแพทย์เนาะเวลาที่พ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วน้ำมูกนะคะหรือว่าน้ำเกลือส่วนเกินที่ไหลตกออกมาก็ดูแลใช้เป็นทิชชู่เปียกสูตรน้ำเกลือนะคะ ซับน้ำมูกหรือว่าน้ำเกลือนะคะส่วนเกินออกมาอย่างเบามือแบบนี้เป็นอันเสร็จค่ะถ้าลูกค่ะมีเสมหะในคอนะคะคุณแม่จะต้องดูแลทางเดินหายใจลูกให้ชุ่มชื่นถ้าเป็นเบบีจนถึงหกเดือนนะคะก็จะต้องกระตุ้นนะคะให้ลูกกินนมบ่อยๆนะคะเพราะว่าในนมเองก็จะมีน้ำก็จะช่วยทำให้ทางเดินหายใจชุ่มชื่นแต่ถ้าลูกอายุหกเดือนขึ้นไปนะคะสามารถให้น้องค่ะกินนมควบคู่กับน้ำแบบนี้ได้เพื่อทำให้ทางเดินหายใจชุ่มชื่นนะคะก็จะช่วยเรื่องของเสมหะในคอได้ด้วยค่ะแล้วก็ถ้าลูกนะคะมีเสมหะนะคะตกลงคอก็อาจจะกระตุ้นให้ลูกไอด้วยนะคะวิธีการจะช่วยลดอาการไอของลูกได้นะคะแล้วก็ช่วยเคลียร์ทางเดินหายใจลูกได้นั่นก็คือการใช้น้ำเกลือนั่นเองค่ะเด็กกับหวัดนะคะหรือว่าการมีเสมหะในคอเป็นสิ่งที่ต้องเจอดังนั้นมีสเปรย์น้ำเกลือติดบ้านไว้นะคะลูกมีอาการเมื่อไหร่หยิบจับพ่นใช้ลูกหายใจโล่งค่ะจะใช้เป็นสเปรย์น้ำเกลือเหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะของ Tiny Note นะที่กัดจิ้มได้เลยตะกร้าด้านล่างคลิปนี้ค่ะ